จากบริษัท 2020 ENTERTAINMENT ช่วงล้วงเรื่องเล่าในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวของแพะ ที่ไม่ยอมรับบาปนะครับ เขาถูกตราหน้าว่าเป็นโจรทั้งที่ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย เขาต้องล่าหาความยุติธรรม โดยการเสาะหาหลักฐานทุกวิถีทางราวกับเชอร์ล็อกโฮม เพื่อทวงคืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเอง เขาใช้ความพยายามอย่างไร ไปพบกับเขาครับ คุณต้อมชิดพงศ์วินทชัยครับ สวัสดีครับคุณต้อมครับ คุณต้อมปรบมือได้ครับ เพราะปรบมือในความพยายามจากข่าวที่เราได้ทราบมาเนาะคุณต้อม คำว่าโจรลักทรัพย์จู่ๆเราก็ได้รับคำนี้มา เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นครับตอนต้นเลย
ตอนนั้นผมก็ได้รับมอบหมายนะครับจากบริษัท นะครับได้นำเงินไปเข้านะครับ
ต้องมีหน้าที่อะไรโทษทีต้อง
ว่า ผมเป็นพนักงานวิ่งแบงค์ครับวิ่งเอกสารเกี่ยวกับเงินครับผม
messenger
ครับผม
เขาเรียกว่า messenger นะฮะของบริษัทหนึ่ง
ครับผม ครับผมแต่วันนั้นวันที่7เดือนธันวาครับผม
ครับ ปี 661 วันที่
ปี61ครับผม
7 เดือนธันวาปี 61 เรื่องราวเริ่มเกิดขึ้นนะฮะเชิญ
ครับหลังจากนั้นผมก็มีเจ้าหน้าที่นะครับมีเจ้าหน้าที่ประมาณ5คนนะครับไปเคาะที่ห้องพักผมบ้านผมนะครับ หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าผมคือเป็นผู้เข้าไปในบ้านป้า นะครับเพื่อไปเอาทรัพย์สินนั้นออกไป
ขโมย
ขโมยครับประมาณนั้นนะครับ
ไปขโมยของที่บ้านป้าว่างั้นเถอะ
ครับผมเข้าไปได้ไงผมก็ยังงงเพราะว่ามันเป็นรูปถ่ายที่ผมวิ่งผ่านผม
วิ่งคือขับมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน
ใช่ใช่ครับจากนั้นเขาก็นำตัวผมไปที่โรงพัก ครับผม
โดนข้อหาลักทรัพย์
ครับผม ครับผม
ลักทรัพย์ในวันนั้นคือเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเท่าไหร่ที่ไปลักทรัพย์จากบ้านป้าที่เขาว่า
เขาบอกว่าประมาณ200,000ครับจะเป็นมีรูปทองสร้อยข้อมือ นะครับเป็นสร้อยข้อมือแล้วก็มีฝังเพชร5 บาท
โอ้
นะครับ
เขาบอกว่าคุณต้อมเนี่ยโดนข้อกล่าวหาอันนี้แต่ว่าแม้แต่หน้าของคู่กรณีคุณต้อมก็ยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นครับไม่ได้เคยเห็นครับแม้แต่ตอนชี้ตัวผมก็ไม่เคยเห็น ครับ
มันเป็นยังไงตอนนั้นคือ พอถูกนำตัวมาเวลาชี้ตัวก็ต้องให้เจ้าทุกข์มาชี้ตัว
ครับผม ครับผม
เขาเรียกอะไรผู้ต้องสงสัย
ครับผม วันนั้นเขาบอกให้ผมรับสารภาพ ผมว่าผมไม่ได้ทำเจ้าหน้าที่ก็บอกให้ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เปลี่ยนในเสื้อผ้าในวันที่ผมขี่รถผ่าน
อ๋อเสื้อผ้าของเราเอง
ครับผม
ให้เปลี่ยนให้เป็นเสื้อผ้าชุดนั้น
ใช่ครับ
โอเค
เสร็จปุ๊บเขาก็เดินลงมาถ่ายรูปผมมันจะมีห้อง
อ๋อถ่ายรูปก่อน
ครับผม
ทั้งที่เขายังไม่ได้ชี้ตัวเราเลยแต่ถ่ายรูปไปแล้ว
ยังครับผม ครับผม
ประหนึ่งว่าเราคือ ผู้ต้องสงสัยจริงๆตัวจริง
ครับผมหลังจากนั้นก็ลงไปห้องชี้ตัวข้างล่างก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมด5นายนะครับ คือที่จริงผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมไม่เอาผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขังเราใส่มีผมคนเดียวที่ไม่ใช่ตำรวจเราใส่กางเกงขาสั้นตำรวจก็ใส่กางเกงขายาวหมด
ฮะ
แล้วบุคลิกการเป็นตำรวจมันก็ต้องมองออกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เออ
ครับหลังจากนั้น
อ๋อ เอาตำรวจมายืนแทน ผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆ
ครับผม
แต่แต่งตัวซึ่งดูยังไงก็รู้ว่าเป็นตำรวจ
ใช่ครับผม
มายืนเรียงกับคุณต้อม
ครับผม
ทุกคนใส่กางเกงขายาวแล้วมีความเป็นตำรวจบางทีอาจจะมีใส่เสื้อคอกลมสีขาวอะไรในโผล่มาให้เห็นหน่อยใช่ไหม
ครับผม อ่า ครับ ครับผมก็อยู่ในเครื่องนอกเครื่องแบบ
รองเท้า นอกเครื่องแบบแต่ว่าดูยังไงก็รู้แต่คุณต้อมคนเดียวที่ใส่กางเกงขาสั้น
ครับ ครับ ครับผม
อือหือ
แล้วก็ใส่เสื้อในวันที่ขี่ผ่านกล้องจากนั้นเขาก็ชี้เสื้อดำ ประมาณนี้เลยเขาบอกว่าเสื้อดำ
อ๋อก็กลายเป็น ผู้ต้องหาไปเลย
ครับผม
เห็นบอกว่าได้ประกันตัวออกมา
ครับประกันตัวนี้ผมก็ประกันในชั้นตำรวจก่อนครับคือตอนแรกเขาให้ผมหาเงิน200,000ภายใน
อ่า
ไม่กี่ชั่วโมงอะครับ ถ้าหาเงินประกันตัวตรงนั้นไม่ได้ก็ติดคุก นะครับ
เขาเรียก200,000
ครับผม
ก็ประกันตัวออกมา
ก็ประกันตัวภายประมาณ3 ทุ่มกว่ากับ4 ทุ่มครับได้ประกันตัวตั้งแต่เช้า
พอประกันตัวออกมาทีนี้ต้อมก็เริ่มที่จะเสาะหาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ในการขบวนการในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าตัวเองอะ ไม่ได้ทำ
ครับ
ใช่ไหมต้องทำยังไง
ตอนที่ผมพิสูจน์ตอนนั้นผมได้ประกันตัวออกมาแล้วผมก็ไปหากล้องวงจรปิดลำดับแรกเลยครับไปหากล้องวงจรปิด หลายๆตัวไปขี่มอเตอร์ไซค์หาก่อนครับถ่ายรูปกล้องวงจรปิดว่าตรงที่ผม วันนั้นที่ผมวิ่งไปมีตัวไหนบ้าง นะครับแล้วก็ไปดูในใบงานที่ผมวิ่งวันนั้นผมจะจดในใบงานไว้
ซึ่งก็ได้มาซึ่งใบนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ใบนี้แหละฮะคือใบวิ่งงานของคุณต้อมในวันที่ 21 พฤศจิกา
ครับผม
วันที่ 21 พฤศจิกา 2561 นะฮะวันนั้นต้อมก็ไปหาใบงานเรียงมาเลยตั้งแต่เช้าจรดเย็น ว่าทำงานอะไรยังไงบ้างเราขยายใหญ่มาเป็นอันนี้นะฮะแล้วต้อมก็ วิ่งตามเส้นทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะฮะแต่ละที่ไปไหนมาบ้างนี่1 2 3 4 5 6 7 10 กว่าที่นะฮะเรียงมาเลยแล้วเขาก็ วิ่งตามเส้นทาง ตามใบงานอันนี้
ครับผม
เพื่อไปดูว่าแต่ละจุดมีกล้องวงจรปิดที่ไหนบ้าง
กล้อง ครับผม
โอ้โหสุดยอดจะกี่กิโลก็ไม่ทราบแผนที่มีอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ก็ไปหามาแล้วก็ไปเจอกล้องวงจรปิดเยอะไหม
ครับผม เยอะครับผมเยอะเยอะมากครับ
โดยมากกล้องวงจรปิดพวกนี้เป็นของใครของทางกทมของทาง
เป็น กทมครับกทมบ้างเป็นของ ธนาคารชาวบ้านก็มีถ้านับได้เกือบ20 ถึง 30นะครับ
20-30 กล้องเลย
ครับผมนะครับครับ
โอ้โห
ก็จากที่เกิดเหตุผมก็ใช้เวลาเกือบ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าที่จะได้กล้องมานะครับพอได้มาแล้วก็ไปยื่นให้สถานีตำรวจนะครับให้เขาให้เจ้าหน้าที่
เอาละเมื่อได้มาก็ไปวิ่งตามเส้นทางนะครับเล่าคร่าวๆ นี่ออฟฟิศใช่ไหมฮะนี่บริษัทนะฮะเอาลองเล่าครับว่าไปยังไงครับ
ครับผม ครับผม ก็จากออฟฟิศมานะครับผมก็ไปที่ธนาคารนะครับวิ่งออกไปตามเส้นทางครับผม
ออกไปนี่นะฮะ ไปธนาคาร
ไปที่ธนาคารครับผม
แล้วก็ได้ภาพมา
ครับผม
เอาละครับไปทำธุระเสร็จก็ออกมา ใช่ไหมฮะปั๊บแล้วก็ไปเข้าธนาคารอีกที่หนึ่งก็ได้ภาพมานะฮะบอกให้เห็นเส้นทางทั้งหมดเลยเพื่อไปแสดงกับตำรวจนะฮะประเด็นที่สำคัญก็คือมาถึงตรงนี้นะฮะก็คือขับผ่าน บ้านป้า
ครับผม
บ้านป้าเขาก็มีภาพนี่ครับภาพนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ขับผ่านบ้านป้าเพื่อที่จะไปไหน
เพื่อที่ไปทำรายการที่กสิกรครับเงินเข้า
จะไปกสิกรนี่นะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าพอไปถึงตรงนี้กล้องวงจรปิดของป้าเก็บภาพของต้อมเอาไว้ได้
ครับ
นะฮะแล้วก็กลับกลายเป็นหลักฐาน
ครับ
ที่เขาเอามาจับต้อมนั่นเอง
ใช่ครับ
ทั้งที่ต้อมเดินทางไปเพื่อไป
ทำธุรกรรมทางการเงินกสิกรครับ
ที่กสิกรนะฮะ
ครับ อันนี้มันไม่ใช่กล้องหน้าบ้านนะเป็นกล้องอีก ที่ห่างจากบ้านป้าประมาณ100 เมตรนะครับ
กล้องปากซอยบ้านป้า
ใช่ครับเป็นกล้องปากซอยเลยครับ
บ้านป้าเขาไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องครับ
หน้าบ้านของเขาก็ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องครับ
ที่เห็นได้ก็คือบ้านโดในปากซอย
ครับปากซอยครับ
ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม ขออนุญาตมาเรียงอีกนิดเดียวเพื่อให้ท่านได้เห็นว่า อะไรที่ทำให้หลุดออกจากการถูกกล่าวหาได้ที่อยากจะให้ดูก็คือว่าตอนที่เขากลับมาและผ่านมาที่ธนาคาร
ทหารไทย
ทหารไทย ธนาคารทหารไทยตอนนั้นเวลาเท่าไหร่ครับ
บ่าย 3 โมงแล้วก็ทำธุรกรรมเกือบ บ่าย 3 โมง 7 นาที
บ่าย 3:02 น.คือภาพนี้ต้อมอยู่ที่ธนาคาร ทหารไทย
ครับ
นะครับจำไว้นะฮะ 15.02 นะฮะแล้วก็ทำงานต่อไปอ้าวเดินไปปั๊บทำงานเรื่อยเปิ๊บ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 กลับเข้าไปที่ออฟฟิศอยู่ออฟฟิศก็ประมาณสัก
ครับ
10-20 นาที
ครับประมาณ
ก็ออกมาใหม่แล้วก็เดินทางต่อไปเรื่อยเปิ๊บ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 ต้อมผ่านมาปากซอยไม่ใช่บ้านป้านะฮะปากซอยบ้านป้า เขาได้ภาพเลย เวลาที่ต้อมผ่านไปณเวลานั้น 15.07 นี่ฮะปากซอยบ้านป้า 15.07 จำไว้นะฮะแล้วก็ไปที่แบงก์กสิกร
ครับ
แบงก์กสิกรก็ไปได้ภาพที่ต้องยืนอยู่ตรงนี้
ครับผม
ชัดเจนที่วงเอาไว้เนี่ยนะครับ
ครับผม
นะเวลา 16.16 เลขสวยนะฮะ 16.16 ในเวลาของกล้องเลยเราขยายใหญ่ให้ดูให้จำตัวเลขอันนี้ไว้เท่านั้นเองตรงนี้นะฮะคือประเด็นท่านผู้ชม ก็คือประเด็นว่าทำไมของบ้านป้า ซึ่งผ่านแวบไปเฉยๆคือ 15.007 เนี่ยผ่านไปแวบเดียวไม่ไกลใช่ไหมจากบ้านป้าไปหรือว่าปากซอยบ้านป้าไปที่ธนาคารกสิกรเนี่ย
น่าจะประมาณ100 เมตร200 เมตร
100 เมตรเองนะฮะไปทำงานเสร็จปรากฏว่าได้
ครับ
กล้องของธนาคารกสิกรเขียนไว้ว่า 15.16 ห่างกันตั้งเกือบชั่วโมง ตัวนี้นะฮะนี่หน้าบ้านป้านะฮะ 15.07 นี่คือธนาคารกสิกรที่ห่างออกไปแค่ 100 เมตร ตรงนี้นะฮะคือข้อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณต้อม ว่าคุณต้อมระหว่างบ้านที่ถ่ายไว้ 3:07 น.กับ 4:16 น.เนี่ยทั้งที่ห่างกันแค่ 100 เมตร มันมีข้อพิสูจน์ครับ มีกล้องอีกหนึ่งตัวครับ กล้องอีกหนึ่งตัวอยู่เห็นลูกศรนี่ไหมฮะนี่บ้านป้านะฮะลูกศรอันนี้ก็คือกล้องตัวนี้ กล้องอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะฮะ กล้องอีกตัวหนึ่งนี้ก็คืออยู่ปากซอยเหมือนกัน
ครับเป็นคู่กันครับกล้องคู่กันแต่คนละฝั่งถนนครับ
กล้องคู่กัน คนละฝั่งกัน แต่ว่าพอเอาภาพมาฟรีซและเห็นคุณต้อมผ่านด้วยเหมือนกัน ภาพนี้เขียนเวลาไว้ว่า 16.12 เพราะฉะนั้นไอ้กล้อง 16.12 จึงมาตรงกับกล้อง 16.16 ของธนาคารกสิกร ไม่ได้ไปตรงกับ 15.07 ของ ปากซอยบ้านป้า ตรงนี้แหละฮะที่ทำให้ต้อมหลุดออกมาได้
ครับผม
เอาละจึงเป็นการฟ้องศาลชั้นต้น
ครับผม
เข้าไปถึงศาลชั้นต้น ต้อมเอาทั้งหมดนี้ไปพิสูจน์ให้กับศาลดูใช่หรือไม่
ครับผมใช่ครับผม
ศาลว่าไงครับตัดสินออกมา
เรายกฟ้องว่าเราไม่ได้กระทำความผิดครับนะครับ
จบไหม
ไม่จบครับ ทางอัยการท่านก็อุทธรณ์ต่อนะครับยังบอกว่าคัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้น เหมือนว่าเรายังกระทำความผิดอยู่ ตอนนั้นผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าหลักฐานพวกนี้ผมส่งไปเยอะแล้วแต่ทำไมอัยการยังอุทธรณ์ต่อ
อัยการเป็นผู้ฟ้องศาลอุทธรณ์ต่อ
ครับผมอัยการฟ้องครับ ครับผมจากนั้นก็ประมาณ30วันเขาก็มีหนังสือไปที่บ้านผมที่ต่างจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเขาอุทธรณ์ต่อให้เรารับหมายอุทธรณ์นะครับแต่ถ้าเรารับหมายก็ ถ้าเรามีคนเซ็นรับก็15วัน15วันเราต้องรีบแก้อุทธรณ์ นะครับแต่เผอิญผมอยู่ตัวผมอยู่ที่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพคือไม่มีใครรับหมาย ก็30วันครับหลังจาก30วันนั้นครับ ศาลท่านก็ได้รับประทับรับฟ้องอุทธรณ์
ทำยังไงล่ะทีนี้
ทีนี้ก็ผมก็ต้องแก้อุทธรณ์ครับก็ต้องให้ทนายแก้อุทธรณ์อีกรอบหนึ่งครับผมเราแก้อุทธรณ์เสร็จปั๊บเราก็ต้องรอคำสั่งของศาลอุทธรณ์ก็ประมาณ2เดือนหรือ3เดือนเนี่ยครับ ก็ศาลท่านก็นัดไปฟังอุทธรณ์ครับ
เป็นไงตุ้มตุ้มต่อมต่อมไหม
คือผมก็ยังเชื่อมั่นในหลักฐานผมครับผมเชื่อมั่นอยู่ในหลักฐานแต่ว่าก็ เหนื่อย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 ใจมาก
การที่เขาจะอุทธรณ์ได้ หมายถึงโจทก์นะฮะ
ครับ
โจทก์จะอุทธรณ์หมายความว่าจะอุทธรณ์ฟ้องซ้ำกับต้อมได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องมีหลักฐานใหม่
ใช่ครับ
เขาถึงจะฟ้องได้เขามีไหม
เขาต้องมีพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมาครับในชั้นอุทธรณ์แต่เขาไม่มีครับเขาก็เอาในกับในชั้นต้นนะครับขึ้นมาอ้าง นะครับอ้างว่ากล้องวงจรปิดไม่มีผู้เชี่ยวชาญ
หมายถึงกล้องวงจรปิดที่ต้อมเอาไปเป็นหลักฐานให้กับตัวเองเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ทางเขาทางอัยการบอกว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ อ่าอ่า ครับไม่มีผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบกล้อง
ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่
ครับผม
อ๋ออ้างอย่างนี้แล้วก็ฟ้องซ้ำไปอีกทีนึง
ครับ ครับผมฟ้องซ้ำอีกทีหนึ่ง
เอาละเดินเข้าไปตุ้มๆต่อมๆและ ถ้าโดนนั่นก็ต้องหาเงินประกันเพื่อสู้ฎีกากันอีกละ
ครับสู้ฎีกาอีกรอบครับ
พอไปถึงศาลพูดว่าอย่างไร
ศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินว่าเรา ไม่ใช่ผู้กระทำความผิด
แล้วก็เดินออกมาเลย
ครับ
โอ้โห
จากนั้นก็ยังก็ต้องรอฎีกาอีกว่าเขาจะยื่นฎีกาอีกหรือเปล่า
ใช่
ครับ
และแล้วก็มีมาจริงๆใช่ไหมครับ
ครับผม
มาครับ ศาลอาญาธนบุรีเป็นใบสำคัญแสดงว่าคดีถึงที่สุดครับด้วยคดีหมายเลขเท่านี้เท่านี้นี้คดีแดงหมายเลขเท่านี้เท่านี้ของศาลอาญาธนบุรีระหว่างพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์ กับนายชิดพงษ์วินทชัยจำเลยเรื่องลักทรัพย์ศาลอาญาธนบุรีอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 เมื่อครบกำหนดระยะเวลายื่นฎีกาไม่มีคู่ความฝ่ายใดยื่นฎีกาคดีจึงเป็นอันถึงที่สุดจึงบอกไปสำคัญฉบับนี้ไว้ ให้เพื่อแสดงว่าคดีถึงที่สุดแล้ววันที่ 27 ตุลาคม 2563 ปรบมือได้เลยครับ สุดยอดจริงๆนี่นะฮะที่เราบอกว่ายิ่งกว่าเชอร์ล็อกโฮมกับวัตสันสองคนช่วยกันทำงานแต่นี่ไม่มีวัตสันมีแต่ภรรยาใช่ไหมคุณกอล์ฟภรรยานั่งอยู่เนี่ยปรบมือกับคุณ กอล์ฟได้ครับ ภรรยาช่วยอะไร หรือเปล่า
ช่วยใน ให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจของการสู้ยาวนานถึง2 ปี
ครับ
2 ปีเต็มๆของความมานะพยายามของคนคนหนึ่ง ที่พยายามที่จะ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด เขาแค่ขับผ่านเฉยๆแต่ทำไมกรรมถึงตกมาอยู่กับต้อม นี่คือความมานะพยายามของคนคนหนึ่งที่จะไม่ยอมเป็นแพะโดยเด็ดขาดแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเกือบจะทำบาปคือการฆ่าตัวตาย อย่างน้อยก็คิดใช่ไหม
ครับคิดตอนนั้นคิด มันสู้อะไรไม่ได้เลยครับ มันสู้ ความยุติธรรมไม่ได้เพราะว่าพวกเนี้ยเราทำไปแล้วอะคือเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย มันไม่มีหนทางออกแล้วครับ
แต่เห็นไหมว่าความพยายาม ที่จะต่อสู้ เพื่อที่จะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ความอุตสาหะ ความไม่ยอมย่นย่อ ไม่ยอมแพ้
ครับ
ก็ตอบโจทย์
ครับ
แล้วต้อมก็ผ่านพ้นมาได้
ครับ แล้วก็ลูกที่ให้กำลังใจครับ
ที่สำคัญ
ครับ
ปรบมือให้กับคุณต้อมครับ นอกเหนือจากความมานะพยายามของผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องการที่จะพิสูจน์ เพื่อศักดิ์และเพื่อสีของตัวเองก็คือว่าเราอยู่ในสายตาของคนบางคนอยู่ตลอดเวลา ทุกวินาที เราถูกส่องด้วยกล้องวงจรปิดทุกที่หลายๆคนใช้กล้อง เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ให้กับตัวเองแต่บางคนต่างหากที่ทำตัวเองให้กล้องเหล่านี้ฆ่าตัวเขาเอง ขอบคุณมากครับต้อมครับขอให้โชคดีครับ เก่งมาก
ครับ
สุดยอด เห็นบอกว่าลูกให้กำลังใจ
ครับนึกถึงลูกครับตอนนั้นที่
ที่คิดจะ
ไม่ครับ
ฆ่าตัว
ครับ
ลูกช่วยชีวิตเราไง
ครับ
มีลูกไหมครับ
มีครับผม
มีลูกน้องการ์ตูน
ครับผม
โอเค โอ้ยน่ารัก ต้องแบว จะมีอีกไหม
ก็ คิดอยู่ครับ
คิดอยู่
ครับผม
รู้สึกไงก็
ก็ตอนนั้นก็เครียดอะค่ะท้องอยู่ก็เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท้องอยู่ด้วยตอนนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้ท้องน้องกอล์ฟอยู่
ใช่ค่ะตอนนั้นลูกอยู่ในท้องค่ะ
ตอนที่เกิดเรื่องขึ้นมา โอ้ใช่สินี่ขวบกับ7 เดือนเอง
ใช่ค่ะ
นี่เกิดขึ้นมา2 ปีที่แล้ว
ขวบกับ สองเดือนค่ะขวบกับเดือน2 เดือน
อ๋อ โอ้ยตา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 ย
ก็หอบท้องขึ้นไปประกันตัวในชั้นศาลก็เดินเรื่องก็หลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ก็ขอให้ชีวิตเจริญเจริญนะต้อม
ครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขครับขอบด้วยนะฮะขอบคุณครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ